อูฐกับเทพจูปิเตอร์ อูฐตัวหนึ่งถูกสัตว์ต่างๆเยาะเย้ยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและไร้ประโยชน์ เพราะไม่มีทั้งพละกำลังที่แข็งแรงหรือเขี้ยวเล็บอันแหลมคมไว้ป้องกันตัวเหมือนสัตว์อื่นๆ อูฐจึงเดินทางไปหาเทพจูปิเตอร์ด้วยความทุกข์ใจแล้วพูดขึ้นว่า ทำไมท่านช่างลำเอียงนัก ข้าไม่มีกรงเล็บที่แหลมคม หรือแม้แต่เสียงขู่คำรามที่น่าเกรงขาม ข้าอยากให้ท่านมอบอาวุธและความเก่งกาจให้กับข้าบ้าง เมื่อได้ยินอูฐพูดเช่นนั้น เทพจูปิเตอร์รู้สึกไม่พอใจยิ่งนัก จึงตอบไปว่า ข้าสร้างให้เจ้าเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในทะเลทราย แต่เจ้ากลับไม่เห็นคุณค่าของมัน อูฐยังยืนยันคำเดิมว่าต้องการมีพละกำลังและอาวุธที่ร้ายกาจ เทพจูปิเตอร์จึงกล่าวว่า ถ้านั้นคือความปรารถนาของเจ้า ข้าจะเสกให้หูของเจ้าเล็กลง เผื่อว่าเจ้าจะไม่ได้ยินเสียงดูถูกอันไร้สาระที่สัตว์ตัวอื่นๆพูดอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่